เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลฟ์เก็บบิตหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็มาอีเวนท์ที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะผมเป็นอีเวนท์จี้เครื่องรางเนาะซึ่งอีเวนท์จี้เครื่องรางวันนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด2จี้ด้วยกันก็คือสลามแม่เหล็กต้องสาปแล้วก็กุหลาบพิทักษ์นะครับผมก็กุหลาบสีฟ้าพิทักษ์นะครับผมก็ โดยความสามารถพิเศษของสองจี้ชิ้นนี้จะบอกว่ามันเหมือนเขาเอารีเมคกลับมานะครับผมก็คือ remodel อะไรมันคือการ remodel เหมือนเดิมนะครับโอเคซึ่งความสามารถพิเศษก็คือเพชรน้ำเงินโลซูเปอร์ก็คือทุกการทอย 45% ชาร์โลซูเปอร์ 2 ขั้นบวก 10% เมื่อไม่แสดงผล 45% ป้องกันขังคุก 50% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือเมื่อใช้เมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะครับผม 65% ใช้ติดเอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะครับผม 85% ดึงฝ่ายตรงข้ามภายในแถวแล้วเพิ่มความทาง 100% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น dark เนาะก็จะเป็นแบบจะอัปเกรดเป็นเท่าตัวด้วยเช่นกันนะครับผมคือโดยส่วนตัวแล้ว มันเหมือนแบบ ถ้าเป็นสีฟ้าไอ เพชรสีฟ้าโลซูเปอร์ผมว่ามันยังดีอยู่นะ มันยังดีอยู่เช่นกันนะผมแต่ทำมาแบบนี้ก็ถือว่าเสียหายอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยวิธีการหานะผมสะสมแล้วครับผมเราจะไล่ตั้งแต่ต้นนะผมซึ่ง15 ดอกเพื่อแลกเป็นมี15 ดอกนะจำได้เกาะลอยฟ้ากับดักรองเท้ากักขังยูนิคอร์น18 ดอกได้หมวกหุ่นไลกาไทเทเนียมแล้วก็หมวกอาร์คชิล18 ดอกเพื่อแลกเป็นเกาะลอยฟ้ามรกตกับป้ายบ่อน้ำแล้วก็ขุยวิญญาณ20 ดอกเพื่อแลกอุปกรณ์เขียนแบบตามใจนักฉันนะครับผมแล้วก็โดก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชั่นเพชรนะครับผมรวมทั้งไม้กุหลาบต้องสาปแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบพิทักษ์อวกาศสุดน่ารัก แล้วก็โดนกักขังดีเจไอ้เหี้ยทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันเยอะเกินแล้วผม22 ดอกเพื่อแรงระเบิดกระต่ายกราฟฟิตี้เกาะลอยฟ้าเพชร25 ดอกเพื่อแรงสนามแม่เหล็กกุหลาบดำแล้วก็เพชรน้ำเงินโล่ซูเปอร์ โอ้โหคือแลกเยอะมากๆนะครับผมส่วนแร่จี้เครื่องรางเวอร์ชัน dark ก็จะประมาณนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็แน่นอนว่าเลือกกันได้เลยนะครับผมว่าจะแลกหรือไม่แลกนะจ๊ะโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่ามัน G2 G ชิ้นนี้มันถือว่าดีไหมมันก็แบบว่าให้กลางๆแล้วกันนะครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงด้วยแล้วกันนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันอีกหน้าซึ่งคลิปแนวนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ